สวัสดีค่ะ นี่ ต้นผักเสี้ยนค่ะ ถ้าบ่แม่นจักสิว่าแนวใดแล้วเนาะ ทางใดเนาะ เฮาสิจับถืก ทางนี้เนาะ นี่ เด็ดเอายอดมันอ่อนๆ ไป เอาไปคั้นส้มนะ ได้ไปแล้วละกำหนึ่ง เห็นมันงามแล้วอยากได้อีก เครือมัน นี่แม่นบ่พี่น้อง อันนี้ต้นพินเปาะเนาะ กกต้นพินเปาะงามๆ นี่แม่นบ่ แก่ มันแม่นต้นมันอยู่ เด็ดเอามันโลดแล้วเนาะ บ่มีคนเฝ้าบ้านให้ได้นี่ แล่นมาพี้ โอ้ย บ่ฮู้ว่ามันเป็นต้นผักเสี้ยน เอ้ย ป้าวันบ่ฮู้ เก็บเอาไปคั้นส้มเนาะ จนมันแก่หมด แก่ก็สิกินตามแก่น่ะเนาะ หาเก็บคือคนบ้าเลย ป้าวัน คือคนผีบ้าเลย แม่นบ่ แก่ มันแก่บ่พี่น้องเอ้ย สงสัยสิแก่ล่ะ ไปคั้นมันสิแซ่บอยู่บ่ มันแก่เนาะ โอ้ย แก่ก็เอาตามแก่นั่นล่ะ ปะเฮือนถิ่มเบิ่ง มานั่งเก็บผักเสี้ยน นี่ล่ะ ต้นมันอยู่แถวนี้ล่ะ แม่น ไผว่าบ่แม่นก็ว่าแม่นซอยแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ ป้าวันบ่ฮู้ว่ามันเป็นผักเสี้ยน กำห่าง ไป ไปย่างกันไป นี่ มาเก็บเอาไม้อยู่บ่อนี่แล้วไปวางของ เก็บเอา เขาเอามาถิ่มนะ โอ้ย ย่างตกสูงตกต่ำ นี่ต้นพินเปาะหลายหลาย จักแม่นบ่แม่นดอก ขึ้น เพิ่นไถใหม่ มันขึ้น ต้นกล้วยเพิ่นก็ขึ้นงามนะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าวันแหน่เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย